สวัสดีเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูนิวอีกครั้งในรายวิชาภาษาไทย หลังจากที่เราไม่ได้พบกันตั้งหนึ่งสัปดาห์ใช่ไหมคะ เด็กๆคงจะได้เตรียมตัวในการกลับมาเรียนรู้กันอีกครั้งหลังจากที่ได้ใช้เวลาในการพักผ่อนไปถึงหนึ่งสัปดาห์ด้วยกันนะคะ วันนี้เด็กๆคงมีความพร้อมที่จะเรียนรู้กันอย่างเต็มที่แล้ว ขอให้เด็กๆมีความสุขกับการเรียนในวันนี้นะคะ วันนี้เรื่องที่ครูนิวจะมาสอนก็คือเรื่องของตัวรึ รือ แล้วก็ลึลือค่ะ เอ เด็กๆคะ เด็กๆคงสงสัยใช่ไหมคะว่าตัวรึกับตัวรือคืออะไร เพราะว่าเด็กๆนั้นได้เรียนเกี่ยวกับพยัญชนะไทยทั้ง สี่สิบสี่ ตัวไปแล้ว แล้วก็เรียนรู้เรื่องสระทั้งหมดไปแล้ว แต่ยังไม่เคยเจอตัวที่เป็นหน้าตาแบบนี้เลยค่ะครูนิว ตัวนี้คือตัวอะไรคะครูนิว ใช่ถอถุงหางยาวหรือเปล่า หรือว่าถอถุงหางยาวกับสระอาหางยาวนะ ไม่น่าจะใช่นะ หรือว่าเป็นพอสำเภาหางยาวคะครูนิว เอ๊ะ หนูยังไม่เคยเรียนเรื่องนี้เลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ แต่เด็กๆคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่า จริงๆแล้วเด็กๆเคยเห็นเจ้าพวกตัวรึตัวรือเหล่านี้ไปแล้ว ในการเรียนวิชาประวัติศาสตร์ เช่น ตอนที่เด็กๆเรียนเรื่องของวันในหนึ่งสัปดาห์ เด็กๆก็จะเจอคำว่าวันพฤหัสบดี เรียนเรื่องเดือนในหนึ่งปี เด็กๆก็จะเจอกับคำว่าเดือนพฤษภาคม หรือเดือนพฤศจิกายน ซึ่งคำเหล่านี้เด็กๆเคยสังเกตไหมคะว่ามันมีตัวรึอยู่ในคำพวกนี้ด้วย วันนี้ครูนิวจะพาเด็กๆไปเรียนรู้แล้วก็รู้จักกับตัวรึตัวรือให้มากขึ้นนะคะ ก่อนที่เราจะไปรู้จักคำที่ผสมด้วยตัวรึแล้วก็ตัวรือนั้น เราต้องไปเรียนรู้ก่อนค่ะว่าตัวเหล่านี้เรียกว่าอะไร สำหรับตัวแรกนะคะ ตัวนี้เรียกว่าตัวรึ เด็กๆอ่านออกเสียงว่ารึ อ่ะอ่านพร้อมครูนิวอีกครั้งค่ะ อ่านออกเสียงว่ารึเก่งมากค่ะ ส่วนตัวถัดไปนะคะ ตัวนี้เราจะออกเสียงว่ารือ เด็กๆสังเกตนะคะ รึเป็นเสียงสั้น ส่วนรือเป็นเสียงยาว ครูนิวออกเสียงรึกับรือ คล้ายรอเรือเลยใช่ไหมคะ สองตัวนี้นะคะ เด็กๆก็จะได้พบเห็นกันบ่อยๆ ส่วนตัวนี้ที่มีหน้าตาคล้ายๆกับพอสำเภาหางยาว เด็กๆอย่าไปบอกว่าโอ๊ยหนูรู้แล้ว อันนี้คือพอสำเภาหางยาวไม่ได้นะ อันนี้ไม่ใช่พอสำเภาหางยาวนะคะ แต่เขาเรียกว่าตัวลึออกเสียงคล้ายๆกับลอลิงเลยค่ะ เป็นเสียงสั้นนะคะ เด็กๆออกเสียงพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม ลึ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ส่วนตัวต่อไปตัวนี้เราจะเรียกว่าตัวลือ เด็กๆอ่านพร้อมกันค่ะ ลือ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ตัวนี้คือตัวลือนะคะ ซึ่งสองตัวนี้ตัวลึกับตัวลือนี้ ปัจจุบันเลิกใช้ไปแล้ว จะไม่มีคำไหนเลยที่ผสมด้วยตัวลึแล้วก็ตัวลือนะคะ สองตัวนี้เลิกใช้ไปแล้วนะคะ เด็กๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเรียนกันแค่ตัวรึกับตัวรือนะคะ ไม่ใช่ถอถุงหางยาวนะคะ เด็กๆ จำให้ดีนะ อ่านว่าตัวรึแล้วก็ตัวรือ ไปดูตัวแรกนะคะ ตัวแรกนั่นก็คือตัวรึ รึเป็นเสียงสั้นนะคะ เด็กๆ อ่านออกเสียงว่ารึ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ตัวนี้คือตัวรึก็จริง แต่เวลาอ่านออกเสียง เด็กๆสามารถอ่านออกเสียงได้สามแบบเลยค่ะ นั่นก็คือแบบที่หนึ่งคือออกเสียงว่ารึ อ่า อ่านออกเสียงเหมือนตัวของมันเองเลยค่ะ อ่านออกเสียงว่ารึ ส่วนแบบที่สองคืออ่านออกเสียงว่าริ และแบบที่สามคืออ่านออกเสียงว่าเรอ ถ้าเด็กๆยังไม่เห็นภาพ ครูนิวจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ สำหรับคำที่อ่านออกเสียงว่ารึ เช่นคำว่าฤดู อ่านว่าฤดู คำที่ออกเสียงว่าริ เช่นคำว่าริด อ่านว่าริด ต่อไปอีกคำหนึ่งนะคะ ที่จะอ่านออกเสียงว่าเรอ ซึ่งมีคำเดียวเลย นั่นก็คือคำว่าเลิกค่ะ เลิก อ่านว่าเลิก เห็นไหมคะ ตัวรึสามารถอ่านออกเสียงได้สามแบบด้วยกัน นั่นก็คือออกเสียงว่ารึ ริ และเรอค่ะ ไปดูตัวอย่างคำที่ออกเสียงรึกันก่อนนะคะ เช่นง่ายๆเลย เด็กๆคงรู้จักคำนี้ นั่นก็คือคำว่าฤดู เด็กๆคงเคยได้ยินคำว่าฤดูร้อน ฤดูร้อนหนูชอบไปทะเลมากเลยค่ะคุณนิว หรือว่าฤดูฝน เวลาฝนตก เด็กๆออกไปเล่นน้ำฝนได้ไหมคะ ไม่ได้นะ จะทำให้สุขภาพร่างกายของเด็กๆเนี่ยไม่แข็งแรงนะคะ ยิ่งช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงโควิด น้ำฝนเนี่ยจะอันตรายมากเลย เพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าออกไปตากฝนนะคะ หรือว่าฤดูหนาวที่เด็กๆบอกว่าหนูชอบฤดูหนาวมากเลยค่ะ เพราะว่าหนูไม่ต้องเปิดแอร์เลยค่ะคุณนิว มันจะรู้สึกเย็นสบายมากๆเลยค่ะ ครูนิวก็ชอบฤดูหนาวเช่นเดียวกันนะคะอ่ะคำนี้คือคำว่าฤดู อ่านว่าฤดู เห็นไหมคะ ตัวนี้ตัวรึของเราจะอ่านออกเสียงว่ารึนะคะ ไปดูคำต่อไปนะคะ คำนี้เด็กๆอาจจะเคยเห็นกันมาบ้างแล้วในรายวิชาประวัติศาสตร์ใช่ไหมคะ เป็นเดือนหนึ่งในสิบสองเดือนนั่นเอง นั่นก็คือเดือนพฤษภาคม ใครจำได้บ้างว่าเดือนพฤษภาคมคือเดือนที่เท่าไหร่ของปีคะ เดือนที่ห้านั่นเองเก่งมากเลย เดือนพฤษภาคมเก่งมากๆค่ะเด็กๆ อันนี้นะคะก็ตัวรึก็ออกเสียงรึเช่นเดียวกันค่ะ คำว่าพฤษภาคมอ่านว่าพฤษภาคมนะคะ ไปดูคำต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเดือนในสิบสองเดือนของเรานะคะ แต่เดือนนี้อ่านว่าอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เดือนนี้คือเดือนพฤศจิกายนนะคะ พฤศจิกายนเป็นเดือนที่เท่าไหร่ของปี เป็นเดือนที่สิบเอ็ดนั่นเอง แล้วเด็กๆจำได้ไหมคะว่าเดือนที่ลงท้ายด้วยยนเนี่ยมีกี่วัน ใช่แล้วค่ะ มีสามสิบวัน อันนี้ครูนิวบูรณาการกับวิชาประวัติศาสตร์ไปด้วยเลยเนาะ อ่ะ เป็นการทบทวนไปในตัวนะคะ ต่อไปไปดูคำต่อไปค่ะ คำที่ตัวรึอ่านออกเสียงริ อ่า เช่นคำว่าริด ริด เห็นไหมคะ คำว่าริดอ่านว่าริด คำนี้นะคะ ตัวรึเราจะอ่านออกเสียงริ เพราะฉะนั้นเวลาอ่านเราจะอ่านว่าทฤษฎีไม่ใช่ทฤษฎีนะคะ เด็กๆ อ่า อ่านออกเสียงรินะคะ ไปดูอีกหนึ่งคำค่ะ คำนี้เป็นการอ่านออกเสียงรึให้เป็นเสียงเรอ มีอยู่คำเดียวเลยค่ะ นั่นก็คือคำว่าเลิก เลิกอ่านว่าเลิก ไม่ว่าจะเป็นฤกษ์งามยามดี หรือว่าดาวฤกษ์นะคะ ดาวฤกษ์ก็คือดวงอาทิตย์นั่นเอง คือดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองนะคะ ไปต่อกันเลยค่ะเด็กๆ ที่ตัวรือ ตัวรืออ่านออกเสียงว่ารือ เด็กๆออกเสียงพร้อมครูนิวค่ะ รือ อ่ะ รือเป็นเสียงยาวนะคะ เด็กๆ เด็กๆอาจจะคุ้นๆกับคำนี้ค่ะ นั่นก็คือคำว่าฤาษีนั่นเอง สอฤาษีจำได้ไหมคะ คำว่าฤาษีอ่านว่าฤาษี ง่ายใช่ไหมล่ะคะ ตัวฤกับตัวรือ ส่วนตัวลึกับตัวลือครูนิวได้บอกเด็กๆไปแล้วว่าปัจจุบันเขาเลิกใช้ไปแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไม่มีตัวอย่างของตัวลึแล้วก็ตัวลือนะคะ หลังจากที่วันนี้เราได้เรียนรู้กันไปเยอะพอสมควรแล้วนะคะ ครูนิวจะพาเด็กๆไปทำการบ้านนะคะ วันนี้การบ้านของเราจะไม่มีใบงาน แต่จะเป็นการเขียนลงสมุดนะคะ เด็กๆเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ วันจันทร์ที่สองสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ นะคะ เขียนเสร็จแล้วขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ ต่อมาเด็กๆเขียนหัวข้อเลยค่ะ นั่นก็คือเรื่องที่เราเรียนกันในวันนี้ นั่นก็คือฤ รือ ลึ ลือนะคะ บรรทัดถัดไปนะคะ เด็กๆเขียนคำชี้แจงนะคะ นั่นก็คือให้นักเรียนยกตัวอย่างคำที่นักเรียนรู้จัก ซึ่งเป็นคำที่ผสมกับตัวฤ หรือว่าตัวรือนะคะ ส่วนลึลือครูนิวได้บอกไปแล้วว่าปัจจุบันเลิกใช้ไปแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมายกตัวอย่างแค่ตัวฤกับตัวรือนะคะ ตอนนี้นะคะเด็กๆเขียนวันที่หัวข้อแล้วก็คำชี้แจงให้เรียบร้อยก่อน เด็กๆสามารถกดหยุดวิดีโอไว้ก่อนได้นะคะ ถ้าไม่ทัน เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็จะต้องมาช่วยครูนิวยกตัวอย่างคำที่ผสมกับตัวฤแล้วก็ตัวรือกันนะคะวันนี้อ่ามาช่วยกันยกตัวอย่างสิคะ เริ่มจากคำว่าอะไรดี ครูนิวคะ หนูขอตอบได้ไหมคะ เป็นคำตอบจากสไลด์เมื่อกี้นี้เองค่ะครูนิว ครูนิวเพิ่งสอนไปเมื่อกี้เลย นั่นก็คือคำว่าฤาษี อ่า สมมุติว่าเด็กๆอยากยกตัวอย่างคำว่าฤาษี เด็กๆก็เอาคำว่าฤาษีไปเขียนในสมุดของเด็กๆเลยค่ะ คำต่อไป คำง่ายๆเลยค่ะครูนิว คำว่าฤดู หนูขอเขียนคำว่าฤดูได้ไหมคะ ได้ค่ะ เด็กๆสามารถเขียนคำว่าอะไรก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคำที่ครูนิวยกตัวอย่างไปเมื่อต้นคลิป หรือเป็นคำที่นอกเหนือจากคลิปของครูนิวก็ได้นะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนมีความรู้เพิ่มเติม สามารถเอาคำอื่นที่ไม่จำเป็นต้องอยู่ในคลิปวิดีโอของครูนิวเขียนลงไปได้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ครูนิวยกตัวอย่างคำว่าฤดูเป็นข้อที่สอง ครูนิวอยากเขียนคำว่าฤดู ครูนิวก็เขียนลงไปในข้อที่สองแบบตัวบรรจงเต็มบรรทัด ลายมือสวยงามเลยค่ะ คำที่สามเอาเป็นคำว่าอะไรดีนะ เอ ครูนิวคะวันนี้วันจันทร์ แต่หนูอยากเขียนวันพฤหัสบดีได้ไหมคะครูนิว ได้เช่นกันค่ะ เด็กๆสามารถเขียนคำว่าพฤหัสบดีลงไปก็ได้นะคะ คำที่สี่อ่า ครูนิวขอยกตัวอย่างเป็นคำว่าฤทธิ์แล้วกันเนาะ คำว่าฤทธิ์เนี่ยเป็นตัวฤที่อ่านออกเสียงริใช่ไหมคะ อ่า ฤทธิ์ เขียนลงไปเลยค่ะ และคำสุดท้าย คุณนิวคะ นอกจากหนูจะชอบเรียนวิชาภาษาไทยแล้วเนี่ย หนูยังชอบเรียนวิชาภาษาอังกฤษด้วย หนูสามารถเขียนคำว่าอังกฤษลงไปได้ไหมคะ คำว่าอังกฤษก็สามารถเขียนได้ค่ะเด็กๆ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างนอกเหนือจากสิ่งที่ครูนิวสอนไปเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนทำเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆเขียนชื่อแล้วก็ถ่ายรูป ส่งกลับมาให้คุณครูดูใน Google Classroom นะคะ เด็กๆไม่จำเป็นต้องเอา ห้า คำที่เหมือนกับครูนิวนะคะ สามารถยกตัวอย่างคำอื่นได้เต็มที่เลย แล้วแต่เด็กๆเลยค่ะทำให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งคุณครู คุณครูมีคะแนนให้นะคะ สำหรับวันนี้ครูนิวต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในเรื่องถัดไป สวัสดีค่ะ